โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ มาเก็บ มาตัดผลสละนะครับ ผลสละลำพญา
ยังไม่สุกที
ยังไม่สุกนะครับ
นี่ <laughs> เดี๋ยวดูเม็ดนะครับ ถ้าเม็ดดำนี่คือชัดเจน อืม พอดีเลย หวาน
หวาน
อมเปรี้ยวหน่อยๆ
นี่ก็ลูกค้าสั่งนะครับ
แต่สุกไม่ดีเลยเนี่ย เพราะว่า <coughs> กูอยากเปิดกล่องมา
<laughs>
อร่อยครับรสชาติเลย
ฮะ
อร่อยอร่อย
อร่อย
อืม
สละลำพญา นี่ขนาดในเมืองคนเขาที่อยู่ในเมืองอ่ะเขายังสั่งนะครับเนี่ย
อันไหนก็
ทั้งๆที่ในเมืองก็ มีเยอะนะครับมีขายเยอะ ในเมืองมีขายเยอะนะครับ แต่ลูกค้าในเมืองเลือกที่จะสั่ง จากนอกเมือง
เราขายเท่ากันแต่คุณภาพต่างกัน
ใช่ครับ
หวานใหญ่ชัดเจน คอลเลกชัน
ขายเท่ากันนะครับราคา แต่คุณภาพมันต่างกัน เราคัดสรรอย่างดีนะครับ
อืม อ่า ผู้ชมคิดว่าไงครับช่ออ่า กอนี้สามช่อนี้ครับ อืม ชัดชัด
สุกแล้วเหรอ
สุกแล้ว
นี่นะครับ
คิดว่ากี่โลได้เต้น
นี่ ห้าโล
หนูด้วยช่อหนึ่งเนาะ
หกโล
หนึ่งสองสามไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่าสามโลสี่โลอ่ะ
อืมช่อละโลได้ไหม
อืม
เกือบ
เลยเลย
นี่ส่งส่งไกลสุดจังหวัดไหน
พี่ส่งไปไอ้นู่นอะเชียงใหม่อะ
โอ้
ที่ใกล้สุดอะ
จากใต้สุด
ใช่ใช่
ไปบนสุดเลยนะครับ นี่จังหวัดยะลานะครับส่งไปเชียงใหม่
อยากให้ลูกค้ากินของดีๆครับผม
ใช่
ของดีๆของที่มีคุณภาพตรงปก เดี๋ยวค่อยตัดของเพื่อน ไปเราไปดูทางนู้นกัน
โอเค ไปเลยครับ
อืมก็จะได้มาตัด
มันเป็นฤดูไหมอ่ะ
เป็นเป็นทั้งปีอ่ะเป็นเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นทั้งปี
ขายได้เรื่อยๆอ่ะ
ตัดขายได้เรื่อยๆอยู่ที่เรา ดูแลด้วยใช่ไหม
ใช่ ถ้าดูแลได้เยอะกว่านี้อย่างเงี้ย
แล้วที่ แล้วที่เขา
คือว่าไม่ว่างมาดูแลมันไง
อ๋อ ที่เขาผสมเกสรนี่คืออะไรอ่ะ
อ่าถ้าต้นสละมันมีเพศไง
มีเพศ
ก็คือว่า เพศเมียนี่คือที่เป็นลูกนี่คือเพศเมีย
อ๋อ
แต่เพศผู้เดี๋ยว อ่า นี่นี่นี่ นี่นี่เกสรนี้เกสรเสียเขาแล้วครับเนี่ยนี่เพศผู้นะครับต้องเอาชุดนี้ไปผสมกับชุดนี้
อ๋อ
ถ้าสองตัวนี้ไม่ปะกัน
อ๋อ
ลูกก็ไม่ออกครับ
อ๋อถ้ามันไม่ปาบกันนะครับ จะเป็นพวกแมลงผีเสื้อใช่ไหมครับที่ผสมให้
ใช่พวกแมลงที่อยู่ในสวนอะไรเงี้ย
คนถ้าใช้คนผสมได้ไหม
อืมก็ได้ติดดีกว่านะ ถ้ามีเวลาส่วนมากคนบางคนผสมเองสวนเขาไม่มีแมลง แต่บ้านเราลำพญาก็คือว่า แมลงสัตว์อะไรคือความอุดมสมบูรณ์เนาะ
ใช่
อ่า
หุบเขาลำพญา
ใช่ปุ๋ยดีดินดี ปลูกต้นไม้ก็
งอกจะงอกงามเจริญเติบโต
ใช่
นี่ก็อยู่เหมือนอยู่ในเขาใหญ่เลยอะ ลองชิมครับก่อนส่งต้องชิม
เม็ดขาวจ้ะ
เม็ดขาวแสดงว่า
อืมติดเป็นเดือนเลย
โอ้
แต่มันหลอกพี่ ขนมันหายอ่ะ
อืม
อืมพลาดได้ไงวะกู
<laughs>
โอ้โดนจับขาหลอก
อีกกี่เดือนครับกว่าจะสุกช่อนี้
น่าจะเป็นเดือนอยู่นะ โอ้โห ต้นเดียว อืม
อืมทำไมอ่ะ
สุกไหมแตกเลย
สุกหมดเลยเหรอ
เดินหาอยู่จำไม่ได้ว่าต้นไหน หาเจอ นี่ก็ ยุ่งยากอยู่เหมือนกันตัดตลาด
ใช่
โดนนาทีร้องแน่หนามเนี่ย
อ่า ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะตัด
<laughs> ทำไมพี่ถึงมาช้าเลยเมื่อกี้ มาตัดเนี่ย จะตัดได้แต่ละช่อ
อืม
อืม โอ้โหโดนเต็มนิ้วเลย ระวังหนามนู้นมันมันหักในนะ ไม่ออกนะ
นี่นะครับ วิธีตัดนะครับ อันตรายเหมือนกันนะ
อืมว่าแล้ว
ทำไมเหรอ
เล่นสิครับ
โอ้
อืม
โหใหญ่มากครับ สุกเต็มที่เลย
อ่าสองลูก หนึ่งขีดกว่า
โอ้ ใหญ่มากครับผลผลใหญ่มาก
ช่อเนื้อไม่รู้เขาหลุดยังเมื่อกี้
หวานทุกต้นนะครับ หวานทุกต้น ถ้าไม่หวานแสดงว่าไม่สุก
<laughs>
ถ้าฝาดแสดงว่าไม่สุกใช่ป่ะ
ต้อง ใช่ ในตลาดส่วนมากอ่ะที่เขาขายอ่ะ เขาไม่ได้ตัดสดๆเขาตัดทิ้งไว้ แล้วให้มันสุกเองแล้วสลัดมันไม่ได้สุกเองนะ
อ๋อ บ่มไว้เหรอ
อืมสลัดมันไม่ได้สุกเองนะ มันต้องสุกจากต้น
ถึงจะตัดได้ถึงจะทานได้
ใช่
ถึงจะอร่อย
มันต้องสดๆอย่างนี้แล้วทิ้งให้มันลืมต้นสักคืนนึงแล้วส่งให้ลูกค้า
อืม
ลูกค้าดีใจตาย
นี่ขายโลเท่าไหร่
โลห้าสิบ
โอ้
เบาๆ
ถูกกว่าตลาดด้วย
เท่ากันแต่คุณภาพต่างกัน
เท่ากันเหรอ อืม ครับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็อุดหนุนได้ครับลองสั่งดูครับ ลองสั่งไปชิมดู เจ้านี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เครดิตแน่นเครดิตแน่น
จัดจริงส่งจริงเคมจริง
ใช่
บอกแค่นั้นแหละ
มีปลายทางไหมพี่ที่ส่ง
ไปทางไม่ได้ทำนะ
อ๋อ
อืมเพราะมันมันหลายเรื่อง นี้แหละ เราจะเราเราจะไม่ลูกค้ามัดจำก็คือว่า อ่าสละเพราะวันไหนจะทักไปถามลูกค้าจะเอาไหมถ้าเอาก็ให้ลูกค้าโอนตังมาแล้วก็ตัดเลย
อ๋อ
เราไม่เขาโอนตังมาจอง ก็มีบางคนกรณีที่โอนตังมาจองนะ อืม
โอนตังมาจองเลยนะ
ใช่จองไว้ก่อนก็คือว่า
รอ
รอสุก
รอสุก
ใช่เขาจะได้คิวแรกๆ
อืม
เพราะสละมันไม่เหมือนทุเรียนสละมันสุกทีละต้น มันไม่สักมันไม่สุกพร้อมกันทั้งต้นเลย
อืม
ถ้าทุเรียนเหมือนเขาตัดทีเดียวไหม
ใช่ใช่ทุเรียนใช่ใช่เขาตัด
ยกต้นเลย อ่า อืม
อ่า
นั่นแหละประประมาณนั้นแหละสละมันต้อง รอแดดออกจัดๆถึงจะตัดได้
นี่รออีกกี่คิวอีก
ก็ใช้ได้อยู่นะ
หลายหลายหลายโลนะ
อืม เกือบเกือบ แปดสิบโลแล้วมั้งตอนเนี้ย
โอ้ย ลูกค้าบางคนนี่รอนานสุดนี่
อืม อืมสิบห้าวันอะไรก็มีเขารอเขามั่นใจไง
อ๋อ
เขาเขารู้ว่าเราชัดเจนไง
ใช่
ส่งขายก็มีก็มีคนรับซื้อราคาส่ง เอาไปขายก็กำไรเนาะ
ใช่ใช่
ทางนู้นเขาโลเก้าสิบแปดสิบร้อยยี่ แต่ทางนี้โลแค่ห้าสิบ ทางนี้โลห้าสิบเอง
ทางนี้โลห้าสิบ
ใช่
บางคนก็เอาไปขายใช่ไหม
อืมส่วน
ส่งไป
ส่วนมาก
ขายปลีก
ใช่ใช่เขาได้กำไรมากกว่า
อืม ครับ
เล็กจังถูกแล้วนะ
ถ้าอะไรสนใจก็ อ่า โทรมาสอบถามได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ
เดี๋ยวทิ้งลิงก์ทิ้งเบอร์ไว้ให้
ขึ้นขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ไม่หวานยินดีคืนเงินป่ะ
<laughs>
<laughs> ต้องลองชิมดูครับ
อืมบางคนชอบรสรสชาติไม่เหมือนกันเนาะบางคนชอบอมเปรี้ยวบางคนก็หวานน้ำผึ้ง
ถึงจะรู้ ใช่ใช่ อ๋อ
ใครแบบอยากได้แบบอมหวานอมเปรี้ยวสนใจเลย
เราคัดได้ใช่ป่ะ
เปรี้ยว เลือกได้เลือกได้
อ๋อใครชอบชอบรสชาติแบบไหน
ใช่ อ่อน อ่อนลงไม่ลง
อ่อนโอ้ยนี่สุกยังครับ
อืมจะเหลือเหรอ
<laughs> เสียงอะไร
ใครเคาะกล่องเนาะ
อืม
ผมว่าไม่ได้หลอนเนาะอืม
โอ้โห
ชัดเจนดูลายก่อนดูลายก่อน โอ้โหบาดแผล
โอ้ย
ผมไม่ดูลายก่อนนะครับ
ใหญ่มากครับ
โอเค ลายนี้ก็ อ่ามีโลครึ่งอะครับผม นี่อันดับแรกเราต้องเคลียร์ เคลียร์นี่ก่อน ต่อไปจะเป็นอุปสรรคให้เราเดินนะครับ ไม่ใช่ขึ้นขึ้นไปแล้วก็ตัดนะ ต้องแต่งก่อนจะตัดมันไม่งั้นมันไม่
ไม่ง่ายเลยนะครับ อันตรายด้วยหนามมันอะ
ลองซูมไปใกล้ๆ
ดูหนามมันนะครับ
แล้วเอานิ้วชี้วัดอ่ะลองดูอ่ะ
อื้อหือ
<laughs> ข้อหนึ่งอ่ะ
เนี่ยถ้าโดนแทงแล้วหนามมันหักในอะครับ ปวดมากนะครับ
นี่เขี่ยออก
อักเสบมาก
ช่อใหญ่ช่อใหญ่ช่อนี้ มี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 สองโลอ่ะเกือบเกือบสองโลอ่ะ
โอ้โห ผลใหญ่มากครับ
มีเอาเหรียญสิบมานะ
โอ้โห
อืมไม่ได้มีไม่มีหรอกอะไรวัด
ไฟแช็ก
อืมไปเช็คไปเช็คกันก่อน
โอ้ นี่นะครับ
ในตลาดหายากนะครับ ลูกลูกแบบนี้นะครับผม <laughs> มันมีมันมีไม่น้อย ไม่ใช่มันมีไม่น้อย มันหายาก
มันหายากลูกใหญ่ๆแบบนี้
ใช่ ส่วนมากจะเป็นลูกอ่ากลางๆขนาดนี้ครับผม ของเรานี่คือ คือโยนใส่หัวเพื่อนเนี่ย มีร้องอะครับผม
หัวหัวแตกอะครับ
ไม่ไม่ร้องก็แตก
<laughs> เอาพูดเล่นสนุกกันนะครับ
ก็ชัดเจนช่อนี้สุกร้อยเปอร์เซ็นต์ คนเขาไม่มีแล้วแล้วผิวเขาจะแตกเนี่ย สุกเห็นไหม
อ๋อ
แตกออกส้ม
คือขนจะน้อย
ๆอืม
ถ้าสุก
คือแค่เราสะกิดเนี่ย เห็นไหมไหลละลูกไหลละพร้อมที่จะหลุดละ สะกิดแค่นิดเดียวก็หลุดแล้วเนี่ย อ่า อันนี้ว่ามาตัดกันนะ
ดูวิธีการตัดนะครับ
ดีที่เราเคลียร์กิ่งนู้นไปก่อนนะ
นี่มีได้เพาะอ่าต้นขายบ้างป่ะ
อ่า ถ้าลูกค้าสั่งก็เรามีนะ เราเราเคาะให้ได้ขอโทษนะครับ ต้องใช้
โอ้โห
ใช้ของของแรงหน่อย
ต้องแต่งอีก
อืมหลุดแล้วลูกหนึ่ง
กว่าจะได้
อืม นี่แหละครับผมเดี๋ยว ตัดก็ตัดยากให้เป็นช่อ ต้องทำเบาๆครับผม ยิ่งลูกสุกงอมเนี่ย อืออ่า ผลนี้ชุดนี้ อ่า พวกชุดนี้จะหวานน้ำผึ้งนะครับ หวานแบบน้ำ
รสหวานน้ำผึ้ง
อ่า หวานหวานน้ำผึ้งเลย
อืม
ได้
โอเคครับ
นี่ก็
แค่นี้
น่าจะสิบสิบโลกว่าแล้วมั้งที่ตัดไป
อย่าถือเอง
โอเคนะครับ
ลงยูทูบ
สวยๆ งามๆนะครับผมลูกโตๆนี่ชัดเจนทุกลูกนะครับ
ให้ดู นี่
อ่ะให้น้องเขายกช่อนั้นหน่อย ชัดเจนช่อนี้ เดี๋ยวรู้เรื่อง โอเคครับผมงั้น วันนี้ก็ผมขอมาอัดคลิปแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวขอถ่ายถ่ายรูปกับน้องกันหน่อยนะครับสวัสดีครับใครสนใจก็เดี๋ยวจะแอดเบอร์โทรไว้ด้านใต้นะครับผม